นี่ก็สามตัวสองตัวสามตัวเป็น เพราะว่าอันนี้เขาหลายถึงมันบ่พอจังเอาปลาหนอใส่น้ำยำมุงหางเงี้ยๆนี่ใส่ก่อนอือ อือห้วย โอ้เงียงมัน พักนี่ สวัสดีครับผมอยู่อีสานบ้านน้อยครับ เรื่องนี้มื้อนี้ พาพี่พาน้องใส่แงบมีกันก็มีตู้สิบหกอันนี้เนาะ
สิบหกอันจ้าหวัดดีจ้า
ใส่ยักสามอันนี่ล่ะเอาใส่สามตัวนี่ก่อน
มื้อนี้แม่ตู้บ่ใส่ให้พยรุ่นใส่ผู้เดียวจ้า
หนึ่งตัวสองตัวไป เนี่ยใส่แกนี่ละ
มื้อนี้ให้พยรุ่นเป็นผู้ใส่เด้อ
เสียนี่ เขามีกบ อ่าวนอยู่นะแถวนี้
แต่เขาคบใหญ่กี่รอสารเนาะพยรุ่น
แต่ก็มันมีกบใหญ่เหรอแถวนี้
มันก็สิอยู่แถว
น้ำมันเลิกบ่ เดี๋ยวน้ำพอดีอยู่ดอกน้ำพอดีอยู่
ดินพอดีตัวนั้น
น้ำพอดีอยู่เดี๋ยวแทงทางนี้ แต่ก็ ใส่กับใส่จังซี่เลยพี่น้อง แต่ทางน้ำมันออกเป็นเป็น มันมามันกัน ยินเสียงไปเคียงดินก็แท้แท้แท้อยู่
ใส่ปลายักตัว
งาดกันเขาตัวสามสี่ตัวอยู่
เด้
อืม เดี๋ยวหาแนวมาปกกัน จังหน่อย
พี่น้องใส่จังซั่น
ปกไว้พ่อมันบ่ นี่เป็นไง
นี่ไว้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อ
น่ะ โอ้ไปเค็งเห่าดีอยู่เว้ย
อืม
แต่ว่า
น่ะกบใหญ่สิมาไปถึงหา
อืม
เอาพี่น้อง
สามสี่ตัวใส่ไว้
มาไปเบิ่งอันอีกต่อไปจ้ะ ได้หม่องใดอีกเหรอพี่รุ่น
ว่าสิใส่รถ หาใส่บอลเดี๋ยวเบิ่งตำแหน่งบอลนี่เป็นเป็นแปลนแต่ว่าหันบอลเป็นแปลนแต่ก็มันขึ้นดีอยู่เดิ นี่ละน้ำเก้านี่ละ เข้าใส่ได้นี่มีห้อย มีครบน้ำมันอยู่ เดี๋ยวมีลงจังหน่อย เห็ดมันถ่ายมัน
น้ำขึ้นมาเป็นปลาดินมาติ
แม่น นี่ เปลี่ยนจังหน่อย มันสิตื่นเสียงฟังซะ น่า
ข่อยข่อยพอรุ่นข่อยว่าเปลี่ยนฟางเป็นเป็นไนลอนสีดำดีกว่าเนาะ
ฮะ
มันสิเนี่ยมันสิเห็นไหม
เดี๋ยว มันบวกจากหยังดอก
ไว้ สีสีมันบ่คือสีแงบไหม
ฮะ
สีมันบ่คือสีแงบเดี๋ยวมื้อรุ่นจังตัดอ่อน สีดำๆคือแงบมันสิตื่น
เอามาใส่มันวะติ
แม่นแม่นมันสิตื่นปอฟาง เห็นว่ามันก็สังเกตอยู่เด้
ฮึ นี่สิว่ามันโง่เลยเด้อติ
แม่นเต้นมาเต้นมาเอ้ามันหยังแดงๆมันก็สิว่า
นี่ละเฮ็ด
ต้องเอาอัน
เฮ็ดทางหน้าเป็นเปลี่ยนไว้ อืม ปกเนี่ยพวกเนี่ยพ่อเห็นปลาพ่อยิน ถือกินปลามันก็เขาอยู่นะไม่ตู่
สุดท้ายมันพร้อมแล้วจ้ะ
อืม เป็นเปลี่ยนเลย
อืม
ทำ เจียมกบใหญ่มาเขาอยู่ว่าผ่อนเกี่ยวกันติดท้อง เดี๋ยวไปเอาเงียบมุ่นอีกก่อน
ไปเอามาอีก ไปพี่น้อง
โอ้สิได้ใส่สองอัน
มันละลายไปกับปลาเน่าเถอะ ปลาเน่ามันละลายไป
กระปุกปลาเน่าเลยพี่น้องสองปุก
เออกระปุก
มันปลาเป็นเบิดกับปลาเน่าใส่น้ำ
อันมัน
มันถือกินมันกับเขาอยู่ดิ
เขามันก็ดิ้นถือกินมันก็คิดว่าสิเขามาหากินจังซี่นะ
โอ้โหเสือ ไปเคียงคือเขาเนี่ย
หาว
ใต้หนึ่งจะกันวะ
มันคือหกตัวละเถอะให้กลวยออก
โอ้ โหจะนั่งก็ได้
ออกออกออกจักหน่อยเออนั่นน่ะ
นี่น้ำมาก
นี่นั่นเด้ อ่ะ เหลือมันสิขึ้นมาน้ำพาน้ำตัวหัวเต้ากลวย มันออก
อืม เดี๋ยวหาเนี่ยมาปลุกกัน หาเนี่ยมาปลุกคือข้าวกัน
ปกไว้ไปเลย
ปลุกไปยังไงกันเพราะมันบ่ไกลเขา ทางของทางนี้ ไอ้เหงาก้นยันมัน ตื่น ไป
ไปเลย มันแดง
เอาสิเด้อพี่น้องเดี๋ยว มืออื่นทำมาย้ำกันเดี๋ยวไปรุ่นใส่ก่อนมืออื่นมาย้ำกันเด้อพี่น้อง พอกันตอนเช้าอีกทีหนึ่งครับ ไปรุ่นหาใส่ก่อน สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องตอนนี้มื้อนี้พาพี่พาน้องมายามแงบครับใส่ไว้ก็มีตู้ของวันนี่ครับ สิหมานบ่หมานก็จังมายามกันเด้อพี่น้องตอนเช้าๆ บรรยากาศเย็นๆ
จ้าสวัสดีจ้ามายามแยบน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้เช้านี่
ไป
หาอยู่หากินยามมื้อเช้าล่ะพี่น้อง
นี่ตัวพยายามเบิ่ง แม่นใส่แงบไว้เพราะว่ามันก็ หาตัดหญ้าตัดโยโยตอนช่วงนึงก็พ่อแต่นั่นแหละก็มาหาใส่แงบครับ
อันช่วงนี้มันกำลังอันน้ำมันยุบลงจักหน่อยเฮา
พ่อดิปิ้งดิออม กบเขียดหากินตามฤดูกาลพี่น้องเพราะว่าช่วง หน้ากบหน้าเขียดเท่ากับหากบ
เอา
ย่ำหาเห็ดก็หา
เอาไปรุ่น
หาอยู่หากิน
อันนี้ข่อยขอยามแน่เด้อ
เอายามเลยข่อยยิงเจ้าเป็นคนยามเลยมิตู้ หมันบ่หมัน
โอ้ยหนอหลังแดกแหกหมานคือ
มีหยังบ่
เม็ดอิ่มซิมไปอยู่รุ่นเลย
โอ้ยสมัยเงียบซีรีจังซี่
<laughs> ไป
ไป
เงียบครับไปหลังต่อไป
ยังไงมันก็บ่ถือเนาะ
เอาว่าสิเอากบใหญ่บ่ได้เพิ่นเพิ่น
อืม บ่ถือบ่ถือพี่น้อง ฮะลุ้นน้ำกัน หลังต่อไปเยสว่าเฝ้าอีกคือเก่าเด้อไหมตัว
นะมันสิหมันเด้อดอก
พี่น้อง
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้
เฮ้ยเป็นจิเงียบแต่เต่า มีหยังบ่
มิดสีดีพอยังรุ่นเลย
หลังสีดีเอา โอ้ย
ปลา ปลากระดิ่นอยู่เด้เนาะ
ปลากระดิ่นอยู่มันกบมันบ่เขาบ่นี่แม่ห้อยกบมันมาอยู่ดินี่นี่นี่เป็นห้อยเป็นห้อยอยู่นี่
มันเห็นปลาตัวใหญ่ที่มา
อืม อ่ะหลังที่สองก็บ่ถือแล้วพี่น้อง โอ้ยมันสิได้มกได้อ้อมบ่เนาะวันนี้เนาะ มามาไม่ตู้ยามมึง นี่บ่
นี่สิมันบ่เนาะพี่น้องอยู่ใน นี่เด้อ
คือเงียบแต่ละคือบ่ดอกบ่เด็กแม่
โอ้ยพอนี้รุ่นเอ้ยมื้อนี้เป็นไดคือเงียบแต่เฮา
มันคือของหมู่แม่น้องไผแต่สามมันก็สามมันก็บ่ถือจักอัน
บ่ถึกไป
มันถือบ่ละลาพุ่นเด้ของเพิ่น
ฮะ
โอ้ย สามอันคือกันพี่น้องเอาที่มีนี่ก่อนขากลับมายังเอาเมตุ
เด้เอาไว้ก่อนนะ
อืม นี่เมตุ
มาลุ้นกันอีกต่อไปเด้อพี่น้องคือเงียบแต่เนาะ
อันนี้ก็เงียบ เป็นแต่เงียบแท้เมตุ เงียบบ่มีบ่
คือมีทิมๆแท้
มีอยู่ตัวนั้นดิ
เด้
นี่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 นั่น
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เต้นน้อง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 อยู่นั่น
โอ้
โอ
ตัวห้นึ่งอยู่พอยังรุ่น
ถือตัวหนึ่งอยู่ ฮะมาใส่เถา โอ้ยวามสิ
มันสิบ่ได้
บ่ถือซะเลยแม่นบ่โพดทบโพโลแท้ โอ้ใส่ว่าหมู่บ้านวานมันใจคักอยู่ดิ
พี่น้อง งานแล้วตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
อืม ไป
เอาเงียบไปนี่ก็น้องพี่รุ่นที่เขาจังเก็บเอาเนาะ
อืมที่ไปนี่ย่ำนั้นยังเก็บย่ำขากำห้องยังเก็บเอา ฮะอย่ามือไม่จุ
เขามาในค่ะแต่พญรุ่น เด้อพี่น้อง พญรุ่นบ่ลงมาติ
บ่มีบ่เอาขึ้นมาเหมือนคือสองมือคักแต่เถา มีหยังบ่
มีติมติม
โอ้ย
ลองดูกัน
มั่นใจว่ามันคักหรอแม่ มันยังบ่ถือเสืออยู่ว่ะ
เอาเอาไปกัน
ไปที่ไม่นี่ละ
ที่ไหนอีกล่ะ
เนี่ยอยู่แก่ๆนี่ละหนึ่ง
เงียบไม่ไผ่
มีหยังบ่
เป็นเลยนะ เนี่ย
มันมั่นใจคักว่ามันสิถือกี่ดีเดี๋ยวนี้มัน
ไม้ไผ่นี่
นี่ดิเตียนน้องๆๆอยู่นี่
ถือเยอะถือเยอะไปรุ่น
มา
เดี๋ยว
เอาละมั้ย เออจะคอยถือไปน้ำเรื่อยเลยมั้ย เอาเอาลงก่อน เออ มาหูดปากถงก่อนบ่
ตัวหนึ่งพญรุ่น
ตัวหนึ่งตี
แม่น
เอา
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
มาไปจับธงไปถ่ายหูดอกเออ
ว่าจับก็ว่าเป็นหยังกันเพราะว่าขันเงียบนี่มันโจกเอาได้เด้
ตี จับง่ายดิตี
แม่นเงียบไม่ไผ่
อายุให้กินพี่น้อง
เดี๋ยวกัน
ตัวพ่อมงาม
เพิ่นจะกินปลาเน่า
เออแม่นบ่ล่ะทางลงที่ออกกันเหรอ
บ่ออกอืมพี่น้องตัวหนึ่งแล้ว
อืม ไปเป็นสองตัวหวยซะบ่หมานแท้ห้องมือนี้ไหม
เนาะมื้อนี้เนาะ
อืมไป
เอาวางไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
จังไม่ เก็บเอาออกทางซ้ายก่อนเพียงมีตู้ไปพุ่นก่อนไป ไปใส่พี่
นี่คือแปลนแบบนี้รุ่น
หือเดี๋ยว
แปลน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเป็นเป็นแปลนอยู่
มีมันอื่นๆน้ำที่เตา
ฮะแต่ว่าแปลนอยู่เด้
มีหยังบ่
บ่
สั้นๆมึง
บ่มีไปรุ่น
สั้นๆมึงน่ะ
บ่มีอยู่มีอยู่
เนี่ย
มา
โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนบ่
<laughs> ตาบ่ดีตาบ่ดี
ตาบ่ดีตาบ่ดีพี่น้องเอ้ย
แงบอันนี้จกเอาง่าย
อืมบ่คือมื้อนั้นเด้ว่าติ
เดี๋ยวเด้อ
เจ๊กโตแล้วเฒ่าโอ้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
แม่นบ่ล่ะ มึงโอ้ยแล้วโอ้โอ้ยอย่ามันนอนนี่เนาะ
โอ้ย
โอ้ยตัวเดียวยังสิปล่อยมันออกอยู่เว้ยนี่แม่ โอ้ย
โอ้ย มันหลุดมือข่อยเอาพี่น้องได้เราสามแล้ว
โอ้ย สามตัวแล้ว
ให้ตัวพอยังรุ่นมือแม่นอยู่
อืม อย่าเป็นพระท่านน้อยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไป นี่หนึ่งมีตู้
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยโอ้ยลม
เอา เงียบไปไพ่สิ
นี่ห้อยเป็นเปลี่ยนอีดินนี่นะนี่
อันเงียบไปไพ่เดี๋ยวเด้
อืม ห้อยเป็นสีเป็นเปลี่ยนอยู่ข่อยว่ามันสิเป็นตะมีกันแน่นี่แม่
อย่านกัน
ดุนน้ำกันเด้อพี่น้องเป็นเปลี่ยนสิ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
มีหยังบ่
เปลี่ยน
เอาขึ้นมือไหนมีตู้
ห้อยกบอยู่เด้เนาะ
อืม กระแทกกระแทกลงนั่นมีอยู่มีอยู่นั่นนั่น
สองตัวอยู่ไปรุ่น
เต้นดอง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 อยู่
ปลาบ่ยั่งเลย
เออบ่ยังบ่ยังเอาปลาเอาปลาไม้มันกินล่ะ มันก็จับตรงนี้ตา
สองตัว
จักตัว สองตัวอยู่ติ
แม่น
เอาละแม่ เอาหูปากท้องกันแน่นี่มันยังนั่นเอาไง
เดี๋ยว ภาพสองเลยพี่น้อง
อืม ปะโถ
เอาดู
เอานี่
เดี๋ยวเด้อ หนึ่งตัวสองตัว แงบนี่ได้สอง
สองตัวอยู่
ฮะ
ก็ถือว่า
หมานอยู่ดอกไม่รุ่น
หมานอยู่ ไป เขาหน้าหนองไผ่นี่ก็พ่อเกี่ยวหรือตัวสิพ่อเกี่ยวหรือตัวนี่ กำลังเลี้ยงกำลังห้อมขึ้นพี่น้อง
เขาจะน้ำน้ำน้ำมันก็เลี้ยงเร็ว
แม่นมันถือล่มแล้วมีตัวถือล่มถึงหยังข้าวเดียวมันก็ กับกับเลี้ยงขึ้นเด้ นี่เราค่อยใส่นี่แหละเพราะว่ามัน
ระวังบางงานน้องเด้อ
เออบ่ทันได้เป็นนั่นดอก
คันมันได้ติดบ่แม่นคันมันติดแล้วมัน
อู้อยู่ในในพุ่น
หมุนได้เด้ไปรุ่น มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
เป็นได้มีบ่ แต่มีบ่
เดี๋ยวกันเบิ่งกัน มิดอิ่มซิม
โอ้ย มันไปจั่งใดบ่กบแม่
ไป
ไป โอ้มื้อนี้บ่มัน ใส่มาไกลโพดบ่หึสุเที่ยเฮาใส่อยู่สายกลางทงเฮา
ห้าหกเจ็ดแล้ว
ได้สิได้เป็นโลอยู่เด้ พุ่นล่ะขึ้นไปโน่นๆพุ่นล่ะพี่น้อง
เอาไว้อีกกัน
ไป เห็นบ่มีตู้ โอ้โหเสียงนกนี่ละหมู่มันหากินเขียดกินกบกินเขียดพี่น้อง
นั่งนั่งน้ำกระแตเนาะ
อืม แปลนบ่นี่แต่มีข้างเนาะ
แปลนอยู่เด้ โอ้ตัวนี้แปลนสุดยอดเลย
อืมแต่มันมันสิเข้าหรือบ่เข้าเลยมีตู้ลองเปิดเอาขึ้นมือนะ มีหยังบ่
มีอยู่
หึเอาขึ้นมาเบิ่ง
มีอยู่ไปรุ่น
มีตัวเหรอ
เดี๋ยว
ไปเอาขึ้นมา
หลายตัวอยู่เต้นแดงแดงแดงอยู่เดี๋ยวมันบ่ตัวใหญ่
เดี๋ยว มันบ่ตัวใหญ่คืออยู่สายกลางทงเนาะ
แม่น มันขึ้นโน่นมาแล้ว
เอากระแทกแทกลงก่อนมันสิ
แท้โอ้พี่ทางเพิ่นเปิด
ทางเปิดได้ทาง
เนี่ยมีหลายตัว
จักตัว ตีเอาเทลงเลย
สี่ผลพยรุ่นเออ
ตี เอา
สี่ตัวหาตัวหุ่น
เอาลงมามา
หมานอยู่ดิ
เทใส่เลย
เดี๋ยวไปนะ
เอา หมุดปากท้องไว้
เงียบนี่หมานอยู่จ้ะ
โอ้ มีสี่ตัวอยู่ตี
สี่ตัวหาตัวผลเดี๋ยว
เอา
เห็นบ่
ลงบ่ล่ะ
บ่ท่านลงอยู่
ห่วย
เดี๋ยวได้จับไว้
เอา อืม ใส่ทีเดียวมึงโอ
ลงแล้วโอ้หลายตัวเงียบนี่
้ เอาโหด เอาโหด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 
หมานอยู่เด้พยรุ่น
เอาเราพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับนี่ไป
หมานแล้วบัดนี้
ไป ยามมือเถอะ เปลี่ยนบนนี่
บัดนี้ขึ้นมาโน่นสุดเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
อืมโน่นหัวหน้า
แม่นแตะเก่าก็พอได้อยู่นะ
คือเงียบเนาะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ติงบ่
พอถือไปรุ่น
บ่มีหยังจักแนวข่อยแตะปลาเน่าได้ใส่นี่
อืมนั่นแหละมันบ่ดี
ปลาไตมันบ่ดิ้น บ่เป็นหยัง
ทางใดอีกไปรุ่น
เดี๋ยว แม่นตัว
ได้จักอันแล้วล่ะจักหลังแล้วล่ะไปรุ่น
เออเดี๋ยวข่อยจื้อเอาเลยไหมเพราะว่าข่อยบ่หลงนะ
เดี๋ยว พยานเจ้าหลงนี่ล่ะ ถ้าเขาห้องก็ขอนี่เด้กบหลายเนาะไปรุ่น
มีหยังว่าเถาเมียน เงียบอีกติ มีหยังโตบ่ บ่มี
มีอยู่มีอยู่
บ่มีอยู่
เดี๋ยวเต้นอยู่พี่น้อง นี่ตู้ที่เปิดให้เบิ่ง
จักโตแล้วเถาะ
เอา
เดี๋ยวข่อย
ตัวหนึ่ง
ตัวนึงติ
แม่นสองตัวสองตัว
เดี๋ยวเปิด สองโตติเอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจับถุงใส่
เดี๋ยว สองตัวอยู่ดอกพี่น้อง
พ่อได้กินอยู่ดอก
พอได้กินอยู่
เอาหูเราปากถุงมานี่
ถือซ้ำนี่ก็ว่าดีใจเดี๋ยวที่ทาง ลังทางบ้านเพิ่นบ่มี
เรื่องหมองก็หายากคือเดียวบ่เดียวบ่แม่นว่านั่นปานใดเด้
แม่นหายากแม่น
ช่วงเฮามีเฮาก็หาอยู่หากินไว้ก่อน ทุนไล่ใจไว้
อืมพี่น้อง
อะแต่มันบ่ได้ขายดอกแม่นถือว่าได้หลายก็พอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะไป
ไปไปเบิ่งนี่นะ ห้อยมีบ่โอ้ห้อยกบติ
โอ้ย
คือห้อยคน
คนคน
ห้อยคนติ
อืม
โอ้แต่เก่ามันเป็นแต่มีห้อยกบอยู่นั่นเดี๋ยวเบิ่ง
อืม
นั่นดิ
สองตัวอยู่
กบน้อยสองสามตัวอยู่สี่ตัวอยู่บ่ นี่ดิ สามตัวอยู่มีตัว
ใครอยู่ในนอกพี่รุ่นเห็นไหมเต้นอยู่นี่เห็นพ่อพี่น้องเห็นไหมนั่น
ไป อืม เห็นอยู่ปะ อย่ามือมีตัวคือบ่
เอ้า จะคนเดียวลงไปเห็นเต้นแล้วคืออยู่
โอ้ย
จะเป็นปลาดินหรือเป็นกบดิน
ยังเสียดๆอยู่ติ
แม่น
มีบ่ หน้าตะเกาโนดเป็นตะนี่ยังนะ
กันปลาหาวปานนี้ก็ได้
เว้ยงูต้นเถา
เอ้ยเอ้ย
งูมึง
บ่สู่บ่สู่บ่สู่ข่อย
โอ้พี่น้องเอ้ย หมุนหลุนๆอยู่นี่นี่
เอ้ย
นี่มันไม่เขามากินกบวะ
งูหยังล่ะเฒ่า
งูเหลี่ยม โอ้ถืองูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เอาเด้อข่อย
ของแท้เลย
เอ้ย
เอามีตัวไว้
บ่ บ่เอาเด้อไปรุ่นเจ้าเอาผู้เดียวได้
ให้ดู นี่ หมุนหลุนๆอยู่นี่พี่น้อง โอ้ ไปเอาอีนี่ก่อนมันยังมาปล่อยมัน ไปยามันไม่ก่อน
ดูแล้วแม่รุ่น
ถ้าเทียมมันเดี๋ยวออก
บ่เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปบักไกลหนึ่งไป
นี่ ย่าน
ไป
ตาบ่เห็นหงหมุนอยู่อยู่ นี่เขียนหนึ่งค่ะ
เห็นหรอ มันอยู่นี่ว่ามีนะพุ่นอยู่ทางพุ่น
นั่นเลย
พุ่นทางในพุ่นอะไรไปยัง
นี่นี่กัน
เช็คเบิ่งอันนี้มันนั่นมีบ่มีตัว มีอยู่ตัวกบนั่นดิ
เอ้ย
เนี่ยกบอ่ะ นั่นน่ะ
หลายตัวอยู่วัยรุ่น
ที่สั้นๆล่างดินเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะ โอ้นี่หลายตัวอยู่วัยรุ่น
เตี้ย ไป อืม
สี่ตัวสามตัวสี่ตัวพุ่น
อืมครับไป
เดี๋ยวเท่ๆนี่ละ
โอ้
พุ่นเห็นปะเต้นสวดๆอยู่พี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเห็นปะ
โอ้มันมันมีตู้มัน
มันอันสุดท้ายแม่นอันสุดท้ายปะ
บ่ได้เหลียอยู่พุ่นอยู่
ไม่
ถ้าดิเบิด
วางสั่นทีเดียว
เดี๋ยวเปิดก่อน มามาถือธงกระทะ เอาวะ
ออกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวนับกัน สี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวพี่รุ่น
โอ้มันเดี๋ยวว่าหาตัวที่ว่า
ห้าตัวเด้อพี่น้องอันนี้หมานอยู่
อันนี้ถือหลายกูมูเนาะ
แมน โอ้
เอาหน่อยไหม หาตัวหูดปากทงเถอะ
นี่เงียบที่เพิ่นนั่น เอามาจากพ่อหน่อยหมานดอกอันนี้ไงนี่เงียบ
คือว่ามัน เอาหูดปากทงไว้ก่อนมันสิเฮีย มันสิโดดก่อน ไป
หมานอยู่เด้อเงียบนี่
หาตัว
ห้าตัว
หลังสุดท้ายเหลือหลังสุดท้ายพี่น้องสิมันบ่มันสิถือบ่ถือ ดุนน้ำกันเด้อ สิได้ตื้มกันอีกตัวสองตัวบ่ หลังนี่ข่อยว่ามันเพียดไว้ที่เด็ดเลยล่ะมันสิถือบ่ถือระวังหัน เพียดไว้ย่างแปลนเลย
บางเทีเฮามั่นใจก็บ่มีเด้
แม่นอยู่คือวาง
แม่น
มีหยังบ่
มีอยู่
โอ้นั่นดิมีตู้ดอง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 อยู่ จิกโตเลยเถ่า
สองตัวงาม
เอาสองตัวมึงเนี่ย มาเอามา หมานอยู่ครับอันสุดท้ายได้สองตัวอยู่
จับถุงให้นี่เป็น
โอ้ปากทงไว้มา
หมานอยู่เด้มื้อนี้ก็ได้
ถือว่า
แม่น
นั่น เอาละงานเอาหุ่นปากตรงไปเถอะ
หมานอยู่พี่น้อง
แต่ว่าก็บ่
เบิ่งเด้อ
บ่ทำซุมือเนาะซุมือนี่ถือว่าได้หลาย
แม่นแม่น
นี่ถือว่าได้ บ่ถึงโลก็เหลือน้อยแล้วไปมื้อนี้
สิโลพุ่นล่ะ
แม่นบ่
แม่น
ถือว่าหนักอยู่เนาะ
หมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
ไปเอาไปล้างสาก่อนจัง
สรุปให้พี่น้องเบิ่ง
ป้าแม่นจังสรุปให้พี่น้องเบิ่ง พี่รุ่นปล่อยงูเหลือมพี่น้อง เขาเอิ้นงูหยังก็งูพระอาทิตย์ติแสงอาทิตย์ ไปไป มีหอดกบมันเด้นี่
โอ้ยก็บ่เอาดอก ไปย่าง
กบมีตู้ก็บ่อยากได้เพิ่นว่า มันบ่เป็นหยัง ไปไหมไปไหม ไปแล้วพี่น้องลุยลุยลุยไปเรื่อย ไปต่างคนต่างหากิน อย่ามาใกล้กันอย่ามา อยู่เลยไปแล้วพี่น้อง
ทางไหนล่ะวัยรุ่น
ปุ่นมันจะไปหาเจ้ามันว่า
ไหน
ปุ่นเขาป้าไปแล้วปุ่น
เอาได้
มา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 มีตู้พูดมีตู้พี่น้องเอ้ย ไป
ไหนล่ะไปไป
ปุ่นมันไปแล้วลงกันหน้าไปแล้วปุ่นปุ่น ลีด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 มาพี่ พี่ ไป ผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง
หมานอยู่จ้ะ
สรุปเราก็พ่อได้อยู่ได้กินถือว่าหมานอยู่ครับ ถึงปลาตายถึงกบก็ถือว่ากบก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่
กบก็สิประมาณโลหนึ่งน่ะวัยรุ่น
แม่นบ่
แม่น
ถือว่าได้หลายเติบเนาะ
หมานอยู่เด้แม่น อันแงบสิบหกอัน
เงียบนี่ ครบอยู่แล้วมันบ่มีตัว
ครบครบแล้วสิบหกอัน
อืม เอาในก็ขอบคุณแฟนคลับสมองสุวรรณนะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจแหละครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา กดติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้ อย่าลืมกด กระดิ่งน้ำด้วยครับเพื่อสิได้แก่งเบิ่งแก่งเตือนคลิปใหม่ๆใน คลิปมือต่อไปครับเช้านี้มื้อนี้ผมรุ่นก็ไม่ตัวครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าหมานอยู่เด้อพี่น้อง
ไป แดดก็มันขึ้นเต็มๆพี่น้อง